เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้พระแล้วก็มาหาของอร่อยกินกันใกล้ๆกรุงเทพแล้วกัน อยู่ที่อยุธยาตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนเพราะว่าเวิร์กเนี้ยดูจะมีของอร่อยเยอะ ต้องไปดูว่ามีอะไรกินบ้างไปเดี๋ยวเราจอดรถแล้วตรงนี้ข้างทางจอดได้ เมื่อกี้เห็นคนเยอะเลยร้านป้าเล็กอ่ะน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวไปลองดูกัน วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย เป็นวันหยุดคนก็เลยจะเยอะนะครับ เป็นปกติของอยุธยาอยู่แล้ว เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ เราก็เลยมาลองดูว่าเนี่ยมันมีของอร่อยเยอะ เห็นว่าก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเนี่ยคนนั่งเยอะก็เลยว่าจะไปลองดูว่า อร่อยแค่ไหน
อ่า
นี่ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับ
จ้าอันนี้เป็นสาคูนะคะ
สาคู
ค่ะ สาคูต้องนึ่งบนหม้อไม่ได้ต้ม
ด้านในนะฮะ อ๋อเขาใช้วิธีการนึ่งบนหม้อ
ใช่และอันนี้ถ้าดิบยังอยู่นี่ อันนี้ดิบ
โอเค
แล้วก็มาวาง
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไส้อยู่นี่
อันนี้ไส้เดียวกัน
ไส้เดียวกัน
ไส้เดียวกับปากหม้อเลยแต่ปากหม้อพี่ยังไม่ได้ทำพี่ต้องเอาสาคูขึ้นก่อน
อ๋อโอเค ได้ครับ นี่จะวางไว้แบบนี้เขาเรียกใน ใบตอง นี่เขาใช้วิธีการนึ่งนะฮะเขาไม่ได้แบบ
ไม่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้มใช่
ค่ะ ถ้าเป็นอันนี้35แต่ถ้าเป็นปากหม้อ4
35บาท อ๋อได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ได้ไปกินก่อน
ได้ราคาอันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนี้3อันนี้40
40 40
40 โอเค
ใช่ ถ้าปากหม้อจะ
เออ พี่ก็ลืมไป
<laughs>
<laughs> แล้วเวลาทานอย่าลืมราดกะทินะคะ
เริ่มตัดเป็นอย่างนี้
พี่มีกะทิให้ด้วย
อะไรครับ ต้องราดกะทิด้วย
จ้า
โอเค
เอาเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ไม่เคย
ขอบคุณนะ
ได้ลอง
กินเลยเนี่ย
คะจ้าลองราดดูนะ
ขอบคุณค่
เป็น
ได้เลยครับ
ะ
signature ของร้านเลย
น่า signature ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ได้มาแล้ว หนึ่งครก คุณยายสุกัญญาอันนี้นะ
โอเค อันนี้ตอนนี้เหลือหน้านี้ใช่ไหมได้
เอาสักชุดไหมตอนนี้จะเหลือเป็นมะพร้าวกับเผือกใช่ไหมครับผม
ได้ค่ะผสมกันได้ใช่ไหมคะเอาชุดหนึ่งค่ะ
เอาชุดหนึ่งครับผม ครับ นี่โอ้โหเผือกชิ้นยังใหญ่ <laughs> ชิ้นใหญ่มากเผือก เดี๋ยวเขาจะหยอดนะเนี่ยทำเรื่อยๆนี่แบบโบราณนะเขาก็จะเช็ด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 ก่อนเคลียร์ก่อน นี่ฮะน่ากินมาก ยังไม่ทันไรก็โดนไปแล้ว 3-4 ล้านนะถือเต็มถุงเลยครับเนี่ย
นี่
<laughs> นี่เขาจะทำแบบนี้ครับ กันเขาเรียกว่ามันติดกระทะนั่นเอง
เปิดทุกวันไหมอะคะ
ยกเว้นวันพุธค่ะพี่
อ๋อโอเค
วันพุธวันเดียวที่ไม่เปิด
โอเค
วันอื่นเปิดหมด นี่เขาจะหยอดแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ น่า ลาดไปเลยอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะใส่ไส้อะไร เราจะราดให้เต็มก่อนแบบนี้แหละ วิธีการทำนะครับ นี่ คือวิธีการทำ
อีกหนึ่งชั้นอีกหนึ่ง layer
ใช่เขาจะแบ่งเป็นสองแบบสองชั้นแล้วใส่นี่อันนี้เป็นคลาสสิกเลย
ต้นหอม
ต้นหอม ไส้ original เลยอันนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะคุมไว้แป๊บเดียวก็สุกได้กินละ
30ค่ะพี่ขา
30 บาท ชุดละ30 บาท ดูดิ นี่ครับเขาจะแคะแบบนี้แคะเป็นคู่แบบนี้ วิธีการแคะนะฮะ ต้องแบบว่าชำนาญการนะ แคะไม่เป็นก็คือติดกระทะ เช้าๆอย่างนี้ต้องกาแฟนะ แก้วใหญ่เลย นี่
แถวนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
ถนนอะไรครับลุง
เขาเรียกถนนอะไรคะ
บางเอียนครับ ถนนบางเอียน
บางเอียง
บางเอียน
บางเอียงถนนบางเอียง เป็นโซนเลยนะ
ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์
อ๋อหน้าองค์การโทรศัพท์โอเค
หน้าองค์การโทรศัพท์โอเคครับได้เลย
เท่าไหร่คะ
30ครับ
30 บาท
อ่าเดี๋ยวหนูโอนนะ
เราใกล้ถึงแล้วนะ กว่าจะผ่านด่านมาได้ ซื้อของมาเต็มมือเลยยังไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ร้านนี้เขาบอกว่าดังมากนะร้านป้าเล็ก คนเยอะมากเลยเนี่ยน่าจะมีที่นั่งอยู่นะ ของเต็มมือเลย
ไม่พอนี้
ใช่ใช่ข้างในก็ได้หรือแถวขอบถนนก็ได้เนี่ยโต๊ะตรงนู้นก็วางได้ตรงนู้นน่ะ
ได้เลยได้เลย
หน้าตาร้านป้าเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ โอ้คนเยอะมากเลยอะคิวคือแน่นเลยนะเวลาสั่งมันต้องสั่งทีละแบบ5 ชาม6 ชามเลยเพราะว่ากว่าจะรันมาถึงโต๊ะเราใหม่อะใช้เวลานะนี่ครับลวกเส้นกันแบบ ไม่หยุดเลยอะทีมงานนี้ก็ทำกันนะฮะ ในโซนร้านนะกว้างนะมีหลากหลายเลยก็คือมีตั้งแต่เนี่ยมีกากหมูขายแยกมีเกี๊ยวขายแยกมีขนมจีนขายแยกขนมหวานเพียบเลย คนคือเยอะมากรู้แล้วทำไมคนเยอะ นะครับเพราะว่าร้านเขาได้รับ MICHELIN GUIDE ปี 2022 ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับนี่เลย นี่ MICHELIN GUIDE ปี 2022 คนเพียบ นะคนเยอะมาก ไปรอเมนูกันดีกว่าว่าจะกินอะไรกันบ้าง โอ้ โหน้ำสองหม้อใหญ่ๆเดือดๆดูดิทำกันไม่หยุดเลย โหน้ำซุปแบบข้นๆ โหนี่ลูกชิ้นแบบเป็นหม้อเลย นี่บะหมี่เขาใส่แบบไว้รอเลยครับถ้วยใหญ่ๆเลยนะ คนตักก็มีหน้าที่ตักใส่ถ้วยอย่างเดียว ผักก็คือแบบหม้อใหญ่ๆเลยครับ นะบะหมี่นะมีหมี่เส้นใหญ่หมี่ขาวเส้นเล็กครบเลย นี่ครับ นี่นะครับได้มาแล้ว6ชามเน้นๆเลยจะเป็นหมี่ขาว น้ำตก3ชามนะฮะเส้นเล็ก2แล้วก็บะหมี่1มาดูกันว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะรางวัล MICHELIN GUIDE เลยปี 2022 นี่เน้นๆลองชิมซุปแบบว่าไม่ต้องปรุงอะไรก่อนเลยก็ได้นะชิมแต่น้ำก่อนเลยเนี่ย โอ้ยอร่อยมาแล้วอ่ะ มันสำเร็จรูปมาแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องปรุงได้เลยนะ น้ำซุปเขาไม่ต้องปรุงได้เลย ลูกชิ้นหมู เฮ้ยไม่ต้องปรุงเลยว่ะ อร่อยมาแล้วอ่ะ เรากินเส้นบะหมี่ขาวสั่งเส้นบะหมี่ขาวมา
เส้นหมี่ขาว
เส้นบะหมี่ขาวอ่ะจะเป็นถ้วยละ20 บาท ลองบะหมี่ขาวกับตับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ ถ้าใครอยากกินเผ็ดเพิ่มก็เขาจะมีเครื่องปรุงให้ มีน้ำส้มมีพริกมีให้ทุกอย่าง แต่ว่าอันนี้เรากินรสชาติพอดีพอดีละไม่ได้เผ็ดจนเกินไป เฮ้ยไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ หมูน่าจะตุ๋นแล้วนะอันนี้แบบดูนุ่มๆใช่ไหม โอ้
ยังไง
มันเป็นหมูตุ๋นน่ะ มันเปื่อยๆแบบว่า ละลายในปากเลยอ่ะ เขาหมักมาเขาตุ๋นมา อร่อยอร่อยเนี่ย เป็นหมูที่แบบว่าตุ๋นมานุ่มๆเลย ตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะเขาบอกว่าหน้าองค์การโทรศัพท์
หน้าองค์การโทรศัพท์
หน้าองค์การโทรศัพท์ของอยุธยาก็คือมีที่จอดรถยาวไปเลย นะจอดรถแล้วกินได้เลยข้างทางแบบนี้ เฮ้ยหมูเขานุ่มมากเลยนะ
เขาเรียกว่าตลาดบางเอียนนั่นเอง
ตลาดบางเอียน
เอียนหน้าองค์การโทรศัพท์
อ๋อบางเอียน นะครับถ้าจะมาก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเนี่ย เราต้องมาเขาบอกว่าอะไร search มาเป็นองค์การโทรศัพท์ของจังหวัดหรือว่าตลาดบางเอียน นะมาจอดรถข้างทางแล้วก็มากินได้เลย สมกับได้รางวัล MICHELIN GUIDE เลย หุยถ้าสายกว่านี้นี่แบบว่า ต้องต่อคิวเข้ามากินนะ มีเก้าอี้นั่งรอข้างหน้าเลยถ้าเกิดสายกว่านี้ ต้องมาตั้ง ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คือต้องมาต่อคิวกินแล้วนะครับแล้วก็เทคนิคการสั่งของเขานะเวลาเราสั่งเราต้องสั่งทีละเยอะๆเอาแบบประมาณว่าท้องเรากินแล้วมันพอดีมันอิ่มพอดีอะ สมมุติว่าเรามาถึงเนี่ยเราสั่งสัก5ชามคนเดียวเงี้ย มาเยอะๆก็10ชามแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะวนมารับออเดอร์เราอะก็ใช้เวลาเพราะลูกค้าเขารับลูกค้าเยอะมากแล้วก็จะมีหลายโซนมันจะมีโซนที่เป็นขนมจีนด้วยขนมหวานด้วยมีหลายโซนนะฮะถ้าใครแบบเที่ยววัดเที่ยว เมืองเก่าเหนื่อยๆนะแวะมากินได้ แล้วก็ตรงโซนเนี้ยเดินต่อไปอีกมันจะเป็นขนมหวานขนมครกขนมปากหม้อกล้วยทอดอะไรแบบนี้นะมีเยอะเลยแถวนี้นะครับแล้วก็ราคาแบบชุดละ30 20แบบนี้นะครับอย่างชามนี้ก็ชามละ20 บาทต้องสั่งทีละเยอะๆ คำสุดท้าย หมด เดี๋ยวเรามาลองเส้นเล็กกันนะครับเป็นเล็กน้ำตกเหมือนกันเล็กน้ำตกหมู คนก่อน กินแบบคำโตๆแบบนี้นะฮะ เส้นเล็กมันเหนียวนุ่มกินง่าย เส้นเล็กกินง่ายมาก กินกับลูกชิ้น เส้นเล็กกินง่ายมากอร่อยมาก เฮ้ยเส้นเล็กก็อร่อย ตับ โอ้โหอร่อยว่ะชามละ20นะสั่งสักประมาณ5ชามก็อิ่มแล้วบะหมี่นะครับ เส้นบะหมี่เราสั่งมา3เส้นแต่ทุกอย่างจะเป็นหมูหมดนะฮะเป็นหมูตับลูกชิ้น คนก่อน คลุกเคล้าน้ำก่อนแล้วก็ จ้วงไป จ้วงแบบเส้น ใหญ่ๆแบบนี้ คำใหญ่ๆ เป็นแล้วแค่นี้ อร่อยเลย มาลองได้จริงไม่ต้องปรุงนะอันนี้กินแบบไม่ปรุงนะฮะแต่ถ้าอยากได้เผ็ดก็ต้องเติมพริกเพิ่มนิดหน่อยบะหมี่ก็อร่อย
กลมกล่อมมาก
ใช่มันพอดีพอดีไม่ได้แบบเผ็ดโดดเปรี้ยวโดด กำลังดีกลางๆกลางๆไปซัดกันให้หมด อ๋อต้องรอคิวนะครับจะสั่งเล็กเพิ่มอีก4เนาะ
โอ้โห
นะสั่งเพิ่ม อีก4ชามเป็นเส้นเล็กหมดเลยเส้นเล็กอร่อยต้องสั่งเส้นเล็ก เดี๋ยวพี่เขามาจดเขาจดเมนูไป เรียกว่าไม่พอแล้วตอนนี้5ตัดภาพกลับมาดู <laughs> อันนี้คือ อะไรเนี่ยหมดแล้ว
อืม
โอ้โหไม่เหลือแม้แต่น้ำว่ะตอนนี้เราเหลือเส้นหมี่ขาว2นะฮะแล้วก็ยังกินเส้นเล็กไม่หมดแต่ว่าเราจะเบิ้ล เส้นเล็กไป4เลยเพราะว่าต้องใช้เวลานะเวลากว่าจะทำมาครับคนเขาเยอะมากต่อกันชามที่4ครับยังหยุดกินไม่ได้ตอนนี้ สั่งเส้นเล็กไปเพิ่มอีก4ตอนนี้ก็คือชามที่4อยู่เท่ากับว่าเป็น8ถ้ามาอีก แล้วก็นี่ฮะผลประกอบการล็อตแรกไปแล้ว5ล็อตต่อมาอีก4ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ อิ่มหรือเปล่านะฮะล็อตนี้ นี่เส้นเล็กเราสั่งเบิ้ลมาเลยเพราะว่ามัน กินง่ายมากเส้นเล็กที่เราได้จะเป็นหมูหมักนะฮะหมูเปื่อย เส้นเล็กอีกแล้วอันนี้เส้นเล็ก บะหมี่อันนี้หมี่ขาวไม่ใช่บะหมี่อันนี้หมี่ขาว อันนี้จะเป็นหมี่ขาว แต่ว่าเราเบิ้ลเส้นเล็กมาเลย4เพราะว่ามันอร่อยกินเพลินมาก นี่นะครับชามละ20 บาท ไม่ปรุงเลยกินแบบนี้เลยอร่อยเลย ผลประกอบการ อันนี้กิน2คนนะแต่คนเดียวเนี่ยกินไปประมาณ5หรือ6เนี่ยจำไม่ได้ละ เดี๋ยวนับดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี กำลังดีนะถ้ามา2คนเนี่ยคนเดียวน่าจะได้ประมาณ5หรือ6นะถ้ากินแบบไม่จุมากถ้าเกิด คนจุๆหน่อยอาจจะแบบคนเดียว10เลยก็ได้เพราะว่ามันถ้วยละ20 บาทเท่านั้นเองเขาทำยังไงให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวมันเหมือนกันทุกถ้วยในขณะที่ทุกคนสั่งแบบอย่างละ10อย่างละ8อย่างละ5แบบเนี้ย แล้วเขาทำยังไงให้5ถ้วยนั้น10ถ้วยนั้นมันแบบว่ารสชาติมันเหมือนกันหรือแบบมันใกล้เคียงกันมากอ่ะอันนี้คือจุดแข็งเลยที่ว่าเปิดมาได้ชามละ20แต่ว่าอยู่มาได้นานขนาดนี้นะแล้วก็เลยได้รับรางวัล MICHELIN GUIDE ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะฮะอยู่หน้าองค์การโทรศัพท์จอดรถข้างทางเข้ามาได้เลยนะครับนี่เลยนะครับก็จะได้กินแบบจุๆกันแบบนี้เลยเรียบร้อยนะครับ อิ่มแล้วเมื่อกี้คิดค่าเสียหายมาประมาณ210 บาท ก็คือก๋วยเตี๋ยวมาชามละ20เราสั่งมา10เนาะมันก็200แล้วก็น้ำอีก10 บาทคืออิ่มเลย2คนนั้นน่ะ กิน2คนคืออิ่มเลยนะครับ อันเนี้ยคือเวิร์กเนี้ยเราสามารถที่จะมาหาของอร่อยกินได้มีหลายอย่างนะ เดินตรงมาเราจอดรถฝั่งโน้นฉะนั้นเดินมาเนี่ยเราจะผ่านของกินเยอะมากๆโอ้ยขนมนี่ขนมถ้วย มีทั้งของคาวของหวานนะครับ นี่ข้าวเหนียวปิ้งแบบโบราณโบราณเลยเนี้ย นะข้าวเหนียวปิ้งน่ากิน นี่ข้าวเหนียวปิ้งก็มี ใช่ <laughs> กล้วยทอดอันนี้ไข่นกกระทาลูกโคตรใหญ่เลย อันนี้เขาเรียกไข่นกกระทาปะ
ใช่ใช่
อ๋อ มีผลไม้ก็มีขนมบ้าบิ่นมีขนมปากหม้อ มีกาแฟสดนะมีหลายอย่างนะครับเขาขายกันแบบไม่แพงนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะ คนเยอะนะวันหยุด ชี้เป้าตำแหน่งร้านป้าเล็กนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ ตรงนี้คือองค์การโทรศัพท์นะเสาสูงๆแบบนี้นะครับสามารถเข้ามาจอดรถในเวิร์กนี้ได้ ถัดมาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะเขาจะมีเต็นท์ขายของขายขนมขายอะไรแบบนี้นะครับเดินตรงไปทางนู้นก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับอยู่มุมเลยมุมถนนเลยนะสามารถมากินได้แล้วก็มาจอดรถได้ เนี่ยตรงนี้เขาก็จะจอดได้หมดด้านข้างนะครับเพราะรถเราจอดตรงนี้ สองฝั่งเลยซ้ายขวาจะจอดได้หมด นี่นะครับมาจอดได้แล้วก็จะเป็นตลาดเย็นเนี่ยเขาก็จะมาจอดรถตรงนี้ก่อนได้ เพราะว่าองค์การโทรศัพท์จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นะมาได้เลยนะฮะ